ให้รู้ไหมมองพูดตัวไหนนะ
มันจะรู้ไหมล่ะ
ที่หัวน่ะ
ไม่รู้แต่ผมเล่นก่อน ก็กราบสวัสดีผู้ชมนะครับอยู่ผมไม่ชินนะครับก็ หนูขอเปิด หนู ขอเปิดคลิปก่อนก็กราบสวัสดีผู้ชมนะครับอยู่ผมไม่ชินนะครับ ก็มาต่อกันอีก EP ที่2นะครับหลังจากที่ว่า ผมนะครับ ก็ไปเล่นกิจกรรมเจ้า กิจกรรม นี่มานะครับ
你总是这么准。
เขาเรียกว่าอะไรนะ เรื่องชื่อกิจกรรม ฝึกสี่สำนักนี่ครับนี่อันนี้ นะครับ ซึ่งผมก็ได้ อันดับหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็อันดับหนึ่งนะอันดับที่สองคือสำนักอาวุธลับ อันดับที่สามก็คือสำนักกระบี่ดำอันดับที่สี่คือสำนักเรือนะครับ ร้านค้าประมูลนะครับ ก็หลังจากที่แบบเกิดอะไรใหญ่ ๆ ขึ้นปุ๊บก็จะมีสำนักประมูลเปิดขึ้นนะครับ หรือไม่ก็ประมูลในโลก ซึ่งประมูลในโลกต้องรอนิดนึงนะครับ มันถึงจะเปิดนะครับ ซึ่งประมูลในสำนักก็คือคุณจะต้องแบบเป็นคนที่มีสำนักแล้วเอามาประมูล มันจะมีพวกแบบวงแหวน50,000 ปีพวกนี้ด้วยนะครับ มาดูกันก็ที่ผมจะบอกไปนะครับว่า หลังจาก1 ชั่วโมงเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะได้อะไรมาบ้างนะครับ สำหรับพวก สิ่งที่ผมไปทำมา มาดูนะครับว่าผมจะได้อะไรนะครับ นี่ครับมันส่งมาทางอีเมลแล้ว ไปดูกันนะครับว่าผมได้อะไรมาบ้าง ไป นี่ครับผมได้ไอ้พวกนี้ไม่ต้องมายุ่ง เพราะว่าไอ้พวกนี้ผมรับไปแล้วนะครับ อันนี้คือโค้ดของผมแล้วครับที่ผมมีว่าใส่ไป ผมได้เป็น อันแรกนะครับ ก็คือ ทีมสำนักอันนี้นะครับ ก็คือได้อันดับหนึ่งนะครับ ถ้าได้อันดับหนึ่งนะครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็มีอายุ29วัน ถ้าคุณรอนานมากกว่านี้มันอีกไม่ได้แล้วนี่ครับ คุณจะ ถ้าได้อันดับหนึ่งได้รับแค่อย่างนี้ก็ได้ครับ ซึ่งก็ถือว่าดีได้วงแหวนทั้งหมดปีหนึ่งวง แล้วก็ ถ้าได้ตำแหน่งเลเวล2อีก ก็จะได้แบบ เพิ่มเอามาเป็นแบบวงแหวน50,000 ปี เป็น2วงกันเลยทีเดียวไปเดี๋ยวรับกัน ปึ๊บรับก่อน ไปเดี๋ยวลบไอ้พวกนี้ออกกัน มาดูกันครับว่า เดี๋ยวเป้ผมมาแล้วครับ ดูครับ นะครับ แล้วก็ได้ชีพจรจักรวาลมาด้วยนะครับ วงแหวนนี่ครับ ได้มาแล้วนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับ นะ นะครับ ก็มาเปิดอะไรให้พวกคุณดูนะครับ ก็เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรทำนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้พวกคุณดูนี่แหละ ชีพจรมังกรไอชีพจรจักรวาลมาทำอะไร ก็เอามาทำอย่างนี้ง่ายครับ ตีบวกครับ เอาชีพจรจักรวาลมาตีบวก ซึ่ง3อันนี้ได้ประมาณแบบ เม็ดละเวล เม็ดละ2เวลเลย เม็ดละเวลนะครับเม็ดละเวลกันเลยทีเดียว เม็ดละเวลนะครับ ประมาณนี้ ใครอาจจะไม่สังเกตนะครับว่า หางซานผมอะมีกระดูกอะไรอยู่นะครับ ถ้าใครสังเกตเห็นก็ คุณก็ถือว่าเป็นคนตาดีที่ว่าเห็นนะครับก็คือ มันคืออะไรรู้ไหมครับมันคืองูชิงสวรรค์หรือวัวอสรพิษมรกตนั่นเองกระดูกแขนนะครับ ซึ่งผมก็ไปตีพวกแบบ ก็กิจกรรมนั่นแหละครับกิจกรรมมันช่วยได้เยอะ damage คะแนนเนี่ย190,000แล้วครับ แป๊บเดียวเองนะครับครั้งก่อนประมาณ170,000 180,000ประมาณนี้นะครับอันนี้190,000แล้วแป๊บเดียว แต่เดียวครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนวงแหวนนะครับคุณอย่าลืมสิ
小我。
แล้วถ้าผมเปลี่ยนวงแหวนอันนี้ล่ะเป็นวงแหวนทอง ต้องตีเข้าไป เป็นไงล่ะครับ มาดูกันครับว่ากี่ละ120,000 190,000แล้วครับ
小我。但为君故，臣。
ต่อไป มา เปลี่ยนครับ เป็นวงแหวน แมงป่องยักษ์นะครับ ตัดเข้าไป ปุ๊บ แป๊บเดียวเองขึ้นเร็วมากนะครับ
小我。
นะครับ เป็นไง มีวงแหวน15,000 ปีก็ใช้เข้าไป ง่ายๆคือตอนนี้มีวงแหวนแล้วใช้ไปให้หมด ปัง วงแหวนแมงมุม วงแหวนแมงมุมดีกว่าวงแหวนอันนี้ นะครับ ดีกว่าไหมวะ อันนี้ดีกว่านะครับวงแหวนแมงมุมเพราะว่า มันได้ค่า ATK นี่เยอะนะครับ ทั้ง 4.5% แต่นี้มันได้แค่แบบ 230% เท่านั้น230เท่านั้นนะครับ ผมว่านะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาตัวก่อนแค่นี้นะครับ ก็เพราะว่า คลิปนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง ขอที่ที่ถ่าย x x หน่อยนะครับเพื่อที่ว่า จะได้ถ่าย x x นะครับถ่ายรูปกับคู่นี้ก็แล้วกันนะครับ แต่ยังจะถ่ายรูปไม่ได้นะครับไป ราคาประมูลก็เปิดพอดีด้วยนะ ดูก่อนประมูลสำนักก็มาเปิดแล้วแต่ประมูลโลกยังไม่เปิดนะ ใครจะรอประมูลโลกเปิดก็เข้าเกมมารอได้เลยนะครับเพราะอีกไม่นานก็ได้เปิดแล้ว ก็ สำหรับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอ้ยผมต้องซ้ำอีกรอบนึงเพื่อที่จะเพราะเมื่อกี้ผมพูดไม่ชัดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ